DISC นะคะคือลักษณะบุคลิกภาพของแต่ละบุคคล ซึ่งสังเกตได้จากนิสัยการทำงาน และสภาพแวดล้อมมี4ประเภทคือ Dominance Influence Steadiness Compliance ซึ่งจริงๆแล้วทุกคนอาจจะมีหลายลักษณะในบุคคลเดียว แต่ที่จะปรากฏชัดเจนคือ จุดเด่น สามารถสังเกตได้จากการทำงาน ว่ามีจุดเด่นอะไรบ้าง หรือมีข้อจำกัดอะไรบ้าง โดยใช้ DISC Model ค่ะ
มนุษย์กลุ่มโดมิแนนต์ ชาวโดมิแนนต์มีลักษณะตามชื่อมีพฤติกรรมการทำงานประเภทชอบความท้าทาย ตัดสินใจอย่างรวดเร็ว ความมั่นใจในตัวเองสูง ไม่ชอบการบังคับ เป็นคนเด็ดขาด ไม่ชอบทำงานที่มีรายละเอียดเยอะ จึงอาจให้เกิดความผิดพลาดเล็กน้อยอยู่เสมอ ข้อควรระวังของกลุ่มมนุษย์โดมิแนนต์นะคะ คือความที่เป็นคนมั่นใจสูง มีอีโก้สูง ไม่ยอมฟังใคร มองตัวเองเป็นผู้นำ แต่ลักษณะของผู้นำที่ดี นอกจากจะพาทีมไปยังเป้าหมายได้สำเร็จแล้ว ก็ต้องฟังคำเตือนหรือข้อเสนอของคนอื่นด้วย วิธีการมอบหมายงานให้กับกลุ่มมนุษย์โดมิแนนต์นะคะ คือ 1. เป็นคนมุ่งผลลัพธ์ในการมอบงานให้หัวหน้าจึงควรบอกผลลัพธ์ที่ต้องการให้พวกเขาอย่างชัดเจนและถูกต้องค่ะ ข้อที่ 2 คือบอกกำหนดเวลาของงานเพื่อจะสามารถส่งมอบงานได้ตามกำหนดเวลา 3. หัวหน้าต้องชี้แจงขอบเขตอำนาจที่พวกเขามีเพื่อป้องกันไม่ให้พวกเขาใช้อำนาจต่อผู้อื่น และ 4. กลุ่มคนโดมิแนนต์ชอบความควบคุมสถานการณ์ ดังนั้นการมอบหมายงานใดๆควรให้กำหนดเองและให้อิสระต่องาน มนุษย์กลุ่ม Influence นะคะ ชาว Influence คือมนุษย์โลกสวยเดินเล่นในทุ่งลาเวนเดอร์อย่างแท้จริง มีความคึกคักสนุกสนานอยู่ตลอดเวลา ชอบสร้างสีสันให้กับสังคม มีความกระตือรือร้น มองโลกในแง่ดีอยู่เสมอ เป็นที่รักของทุกคน มีพฤติกรรมไม่เน้นการทำงาน แต่เน้นสนุกสนานมากกว่า ข้อควรระวังมักเป็นคนปฏิเสธคนไม่เก่ง มักไว้ใจคนอื่นมากเกินไป เป็นคนโน้มน้าวคนเก่ง อาจจะมีคนอิจฉาหรือหมั่นไส้ เพราะเป็นจุดเด่นอยู่เสมอ วิธีการมอบหมายงานให้กับมนุษย์ Influence นะคะ คือ 1. ตรวจสอบให้แน่ใจเสมอว่าพวกเขาเข้าใจตรงตามที่เราคาดหวังไหม เพราะคนที่เต็มไปด้วยจินตนาการมักมีความสร้างสรรค์เป็นของตัวเอง
มนุษย์กลุ่มเอส สเตดิเนส ชาวสเตดิเนสผู้รักความสงบ จะมีพฤติกรรมที่นิ่ง ใจเย็น เป็นผู้รับฟังที่ดี เสมอต้นเสมอปลาย ยืนหนึ่งเรื่องการมีไหวพริบที่ดี ข้อควรระวัง ชาวสเตดิเนสไม่ชอบความวุ่นวาย ชอบอยู่ในเซฟโซนของตัวเอง ไม่ชอบความขัดแย้ง ชอบยึดติดกับอะไรเดิมๆ และไม่ชอบการเปลี่ยนแปลงที่กะทันหัน วิธีการมอบหมายงานให้ชาวสเตดิเนส 1. การมอบหมายงานโดยเฉพาะอย่างยิ่งในงานใหม่ๆ ที่พวกเขาไม่เคยทำมาก่อนให้อธิบายทีละขั้นตอนเกี่ยวกับสิ่งที่ต้องทำ 2. อธิบายให้ทราบถึงทรัพยากรที่มีในที่ทำงาน 3. กำหนดการติดตามผลเป็นประจำเพื่อช่วยให้พวกเขามั่นใจว่ายังทำงานได้ตรงตามที่ต้องการ 4 พวกเขาเป็นคนขี้เกรงใจ หัวหน้าจึงควรช่วยพวกเขาในการขอความร่วมมือ มนุษย์กลุ่มซี คอมแพลน เป็นนักวิเคราะห์และโปรเฟสชันนิสต์อันดับหนึ่งอย่างชาวคอมแพลน จะมีนิสัยเหมือนเป็นนักวางแผนทำอะไรต้องวางแผนเสมอ และต้องเป็นขั้นตอน มีความรอบคอบ ช่างสังเกต ชอบอะไรที่ซับซ้อน และทุกอย่างต้องเป๊ะ ข้อควรระวัง หลายคนอาจมองว่าคนกลุ่มนี้จู้จี้จุกจิกเกินไป และต้องวางแผนให้ชัดเจน ทุกระเบียบนิ้วก่อนที่จะทำอะไร เพราะจะพลาดโอกาสดีๆ วิธีมอบหมายงานให้ชาวคอมแพลน 1. ขณะมอบหมายงานให้อธิบายอย่างเป็นเหตุเป็นผล คำนึงถึงความถูกต้อง รวมถึงมาตรฐานในเชิงคุณภาพ 2. ตอกย้ำกับกำหนดเวลา เพราะมนุษย์กลุ่มซีมีแนวโน้มที่จะพลาดการส่งงานตามกำหนดเวลาทั้งที่ทำเสร็จแล้ว
คนที่ชอบแสดงออกนะคะ คือคนที่เข้ากับผู้คนได้ง่ายค่ะ เป็นคนที่มีทักษะการเข้าสังคมค่อนข้างสูง และค่อนข้างที่ชอบอยู่ในองค์กรใหญ่ที่มีผู้คนมากมายหลายกลุ่มค่ะ คนที่อ่อนโยนคล้อยตามนะคะ คือเป็นกลุ่มคนประเภทที่ให้ความสนับสนุนผู้อื่นโดยตลอดค่ะ เป็นคนที่มีความจริงใจ มีความสามารถ และชอบสนับสนุนผู้อื่นค่ะ คนที่ยุติธรรมซื่อตรงคือ เป็นคนที่มีความมั่นใจ ยุติธรรม ไม่เอาเปรียบใคร และชอบเข้าวิ่งเข้าหาความสำเร็จค่ะ คนที่ระมัดระวังตัวตลอดเวลานะคะ คือกลุ่มคนประเภทนี้มักคิดให้รอบคอบก่อนลงมือทำค่ะ โดยมองปัญหาต่างๆและวิธีแก้ไขปัญหาต่างๆ ให้ครอบคลุมก่อนตัดสินใจแก้ไขค่ะ คนที่คิดถึงแต่ตัวเองตลอดเวลานะคะ คือกลุ่มคนนี้มักให้ความสำคัญกับภาพลักษณ์ ไม่ชอบให้ถูกวิจารณ์ค่ะ เรียกได้ว่าค่อนข้างจะอ่อนไหวกับคำวิจารณ์ค่ะ คนที่ชอบเสี่ยงนะคะ คือลักษณะโดดเด่นและชัดเจนของคนประเภทนี้ก็คือ ชอบทำอะไรที่มีประสบการณ์ใหม่ๆค่ะ ชอบความท้าทาย ความสามารถมากกว่าการทำงานในที่ประจำค่ะ
วิธีการรับมือนะคะ คือ 1. ตั้งสติ เพื่อนร่วมงานมักชวนป่วนทำให้เราหงุดหงิด สิ่งแรกที่เราจะทำได้ก็คือการตั้งสติและใจเย็นนะคะ 2. ไม่ตอบโต้ด้วยการทะเลาะ เลี่ยงการปะทะโดยใช้อารมณ์แทนที่จะโต้กลับอย่างรุนแรง เปลี่ยนมาเป็นเจรจา 3. ไม่เผลอเป็นคนชวนป่วนซะเอง พฤติกรรมชวนป่วนในที่ทำงานเป็นกันได้ง่ายมาก เพราะเราไม่สามารถทำให้ทุกคนพอใจได้ ถ้ารู้ว่าเราเข้าข่ายชวนป่วนแล้วให้รีบปรับปรุงตัวด่วนค่ะ 4. ตักเตือนเพื่อน ถ้าเราจะใช้วิธีนี้เราแนะนำให้เลือกเพื่อนร่วมงานที่เปิดใจรับฟัง 5. ปรึกษาหัวหน้า ถ้าเราคิดว่าเราพูดเองไม่ได้ ลองปรึกษาหัวหน้าพูดแทนนะคะ 6. ตั้งใจทำงานของเราให้ดีที่สุด วิธีนี้เป็นวิธีที่ดีที่สุดที่ทำได้ด้วยตัวเองค่ะ แล้วก็จะมีคนประเภทที่1นะคะ คนที่สามารถและเต็มใจในการทำงาน คุณต้องคอยท้าทายเขาทำงานยากขึ้นไปเรื่อยๆ เพราะคนกลุ่มนี้จะมีความทะเยอทะยานสูง 2นะคะ คนที่มีความสามารถในการทำงาน แต่ไม่ค่อยเต็มใจทำงานเท่าไหร่ ต้องค้นหาสาเหตุที่เขาไม่ค่อยได้ใช้ศักยภาพของตนเอง ทั้งที่เขาทำได้ อาจจะเรียกร้องอะไรสักอย่างก็ได้ คุณทำหน้าที่ในฐานะโค้ชเพื่อดึงดูดศักยภาพของเขาออกมา โดยกระตุ้นให้เขาเห็นประโยชน์การทำหน้าที่ของเขาให้ดี 3. คนที่ไม่มีความสามารถแต่มีความรู้ในการทำงานนั้น คนลักษณะนี้ถ้าคุณให้โอกาสเขาได้เรียนรู้เพิ่มเติม โดยการอบรมสักระยะ จะช่วยให้เขาทำงานออกมาได้ดี คนที่4นะคะ คนที่ไม่มีความสามารถและยังไม่ตั้งใจทำงาน องค์กรใดมีบุคลากรในกลุ่มนี้ องค์กรนั้นจะลำบากเท่านั้น ดังนั้นคุณในฐานะหัวหน้าพนักงาน ควรพัฒนาให้เขามีความทะเยอทะยานมากขึ้น และกำหนดบทลงโทษให้ได้ค่ะ จี้นะคะ พิษร้ายของคนทำงาน เพราะสถานการณ์แบบนี้ เรียกได้ว่ามีโอกาสเจอแทบทุกเวลา ต้นตอจะเป็นอะไรไปไม่ได้นอกจากเพื่อนร่วมงานนี่แหละที่พ่นพิษใส่ไม่หยุด รู้ตัวอีกทีก็แสบร้อนนะคะ มาทำความเข้าใจกับอาการเหล่านี้เพื่อให้รู้ผลเสียที่จะเกิดขึ้น Toxic People นะคะ หากแปลตรงๆก็คือคนที่มีพิษ สมาคมจิตแพทย์แห่งประเทศไทยได้อธิบายไว้ว่าเป็นคนที่ใช้เรียกคนที่ยึดติดตัวเองเป็นจุดศูนย์กลาง เจ้าอารมณ์ บ่อยครั้งที่ทำให้คนรอบตัวรู้สึกแย่ ลักษณะของคน Toxic People นะคะ 1. ตั้งตัวเป็นจุดศูนย์กลาง คนเหล่านี้มักไม่สนใจคนรอบข้างหรือปัญหาของคนอื่น 2. นะคะ ทำงานเอาหน้า เวลามีงานที่ต้องทำเป็นทีม คนเหล่านี้มักจะไร้ร่องรอยนะคะ ขอความช่วยเหลือก็จะอิดออด แต่เมื่อถึงวัน present กับหัวหน้าก็จะโผล่มาแถมเคลมว่าเป็นงานที่ตนเองทำ 3. นะคะ พูดเก่งแต่ทำไม่เป็น พูดเก่ง present ดี แต่พอให้ลงมือทำกลับทำไม่ได้ คนแบบนี้มีอยู่ทุกที่ในออฟฟิศ แต่คนแบบนี้ไม่มีพิษไม่มี
4นะคะ มนุษย์ขี้นินทาค่ะ นินทามีอยู่ในทุกสังคมนะคะ โดยเฉพาะสังคมมนุษย์เงินเดือน ยิ่งหลีกเลี่ยงได้ยากค่ะ 5. ก่อให้เกิดความร้าวฉานของสัมพันธภาพนะคะ มักจะหาโอกาสทำร้ายเพื่อนร่วมงานอยู่เสมอค่ะ ไม่ว่าจะนินทาลับหลัง ผลักคนอื่นออกจากทีม พยายามทำเรื่องราวต่างๆนานานะคะ เพื่อให้เพื่อนร่วมทีมเนี่ยโดนเจ้านายเรียกพบค่ะ 6นะคะทำให้ทีมมีปัญหาค่ะ เพราะว่าชอบทำตัวมีปัญหา ชอบทำให้เพื่อนร่วมงานคนอื่นดูแย่ไปด้วยค่ะ 7 ไม่ฟังใคร ชอบตัดสินคนอื่นค่ะ นอกจากความคิดจะติดลบแล้วนะคะ ยังไม่ฟังใคร แถมชอบตัดสินคนอื่นค่ะ วิธีรับมือกับเพื่อนร่วมงานที่เป็นพิษนะคะ 1. ดูแลตัวเองก่อนเป็นอย่างแรกค่ะ เพราะว่าความ toxic นะคะ จะทำให้เราเกิดความเครียดสะสม ดังนั้นเราควรปล่อยวางค่ะ 2. หลีกเลี่ยงการเผชิญหน้าสร้างระยะห่างค่ะ เพราะว่าถ้าเราแรงใส่กลับเนี่ยจะทำให้สถานการณ์แย่ลงค่ะ ดังนั้นเราควรสร้างระยะห่างค่ะ 3. หาเพื่อนร่วมงานที่ไว้ใจได้ค่ะ เพราะว่าถ้าเราอยู่คนเดียวนะอาจจะทำให้เราเครียดได้ค่ะ ดังนั้นนะคะ เราควรที่จะหาเพื่อนคู่ใจนะคะ ไว้ในออฟฟิศค่ะ เพราะว่าจะทำให้เราสามารถอยู่ได้ค่ะ 4นะคะ หากิจกรรมทำค่ะ ระบายความเครียด เช่น ทำในสิ่งที่ตนเองชอบและสบายใจค่ะ 5นะคะ ลองพูดคุยหรือหาวิธีอยู่ร่วมกันค่ะ 6 มองหาสิ่งใหม่ๆ หรือมองหาการเปลี่ยนแปลงค่ะ เช่นการหางานใหม่ การหาเพื่อนใหม่ค่ะ 7 บางอย่างนะคะ ต้องถึงมือหัวหน้าค่ะ เช่นการบอกกล่าวพูดถึงพฤติกรรมของคนนั้นค่ะ 8 ไม่ควรนำความ toxic นะคะ กลับไปที่บ้านด้วยค่ะ คือเรื่องเกิดในออฟฟิศนะคะ ก็ควรจบที่ออฟฟิศค่ะ กลับบ้านก็ควรใช้ชีวิตอย่างปกติค่ะ การอยู่ร่วมกันนะคะ เป็นสังคมใหญ่ในสถานที่หรือองค์กรเดียวกัน ย่อมมีปัญหาไม่มากก็น้อยค่ะ เนื่องจากมาต่างสถานที่ต่างสังคม ลักษณะนิสัยก็ต่างกันค่ะ ดังนั้นนะคะ เราควรที่จะเรียนรู้ตัวตนของคนอื่นที่อยู่ร่วมกันค่ะ ก็จะทำให้เราเข้าใจการกระทำแต่ละอย่างของกันและกันค่ะ และเราควรยอมรับและเปิดใจค่ะ ความขัดแย้งก็จะลดน้อยลงค่ะ และจะทำให้เราเนี่ยเกิดความเป็นทีมกันมากขึ้นค่ะ